ทาน ถ้วยร้อนกันนะครับเออ อันนี้เป็นรสชาบูน้ำดำ แต่เพิ่มเติมคือเราจะใส่ เนื้อไก่ นะครับลงไปด้วย คือผมมาอยากรู้ว่า ความร้อนแค่นี้ มันจะทำให้ เนื้อไก่สุกหรือเปล่านะครับซึ่งเนื้อไก่เนี่ยเป็นเนื้อไก่ธรรมดานะครับไม่ใช่อกไม่ใช่อะไรนะครับเป็นเนื้อไก่แบบที่เขาหั่นมาประมาณชิ้นเท่านิ้วโป้งมือครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า มันจะยังไง นะครับคือผมไปตลาดแล้วก็ซื้อมา ข้างในเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับมีช้อนมาให้เนาะ มีเครื่องปรุงนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ใช่ปะ เออ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น กล่อง <laughs> มีน้ำอยู่ข้างในไม่ใช่น้ำ มันเป็น เป็นถุงเนาะ เป็นถุงทำความร้อนนะครับมีแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อน อันดับแรกผมจะทำคือ นะครับปรุงก่อน นะครับอันดับแรกต้องปรุงก่อน นะครับ แกะละ ซึ่งก็จะมีมาม่ามาหนึ่งก้อนนะครับ มี เครื่องเทศนะครับเออเครื่องเทศ นะครับใส่มาม่าลงไปเนาะ ผมจะขออนุญาตใส่ ผักชีจีนนะครับ ผักชีจีน นะครับ นี่ครับผักชีจีนใส่ไปเลย ใส่เสร็จแล้วขออนุญาตใส่ ต้นหอมลงไปด้วยนะครับ และไม่มีการหั่นนะครับ เรา เด็ด ใส่เลย โอเคต่อไปเป็นอะไร เป็นเนื้อไก่นะครับ ต่อไปเป็นเนื้อไก่ ก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปด้วยนะครับ ขออนุญาตใส่เนื้อไก่แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตใส่เนื้อไก่ก่อนนะครับ โอเค ใส่เนื้อไก่แล้วนะครับ ขออนุญาตเช็ดมือ ใส่เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นเราจะใส่เครื่องนะครับ เราจะใส่เครื่อง แกะไม่ได้นะครับ นะครับ ชาบูน้ำดำนะครับ ใส่เครื่องลงไป หมดซองเลย เสร็จแล้วก็ เติมน้ำครับ เติมน้ำเปล่า เติมน้ำเปล่าประมาณ เกือบเต็มครับ หลังจากนั้น นี่ใช่ปะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป เติมน้ำเปล่าเสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่ถุงให้ความร้อนนะครับ พอใส่ถุงให้ความร้อนไปแล้วนะครับ สักพักหนึ่งมันก็จะดัง อ้าว ทำไมไม่ดัง มันยังไม่ดังอ่ะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้มันเดือดละ ใช่ไหม เราก็เอามาม่าของเราลงไปเลย อืม แล้วเราก็ทำการปิดฝาครับ เรียบร้อย นี่ ได้ยินเสียงไหม รอครับ ประมาณ ยี่สิบ นาที นะครับ ครับ แล้วก็ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ อ่า <laughs> นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะมาดูกันว่า มันกินได้ไหม มันต้องกินได้แหละ เออ นี่ครับ อื้อหือ นะครับ โอ้โห นะครับ นะครับ คืออันอื่นน่ะ เราไม่โฟกัสนะครับ เราโฟกัสว่าไก่สุกหรือเปล่าครับ ชิมน้ำดีกว่า ชาบูน้ำดำ อืม หอมครับ หอมน้ำซุป หวานๆนะครับ ส่วนไก่นะครับ ไก่สุกนะครับ ไก่สุกเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวนะ ไก่สุกนะครับ คือไก่ชิ้นเล็กๆแบบนี้ สุกนะครับ นึกว่าความร้อนไม่ถึงจะไม่สุก สุกนะครับ ที่สำคัญดัดลิ้น นะครับ ร้อนมาก โอเค โอเคเลย นะครับ มันกินยากมาก นะครับ เหมาะสำหรับคนเดินป่าเดินเขานะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เห็ดหูหนูเหรอ ใช่ มันคือเห็ดหูหนู ทุกคน เดี๋ยวนะ นี่ นี่นะครับ อ๋อ ร้อนนะครับ อร่อยแหละ ชิมเห็ดหูหนูดีกว่า กินไม่ได้ มันร้อน กินยังไง แบบนี้แล้วกันนะครับ เห็ดหูหนูกรอบนะครับ มาม่าก็ได้ อร่อยเลยครับ ถ้าใครชอบรสชาติไหนก็ ปรุงเพิ่มนะครับ อาจจะอยากเผ็ดกว่านี้ เปรี้ยวกว่านี้ หวานกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ภาพรวมถือว่าโอเคนะครับ โอเค ลองทำกินดูนะครับ บ๊ายบาย.